ครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกคลิปนะครับ วันนี้ เปลี่ยนเรื่องคุยบ้างนะครับมา คุยกันเรื่องของ พระเครื่องมั่งนะครับวันนี้ผมนำเสนอ เป็นพระพิฆเนศนะครับ ซึ่งมี ความโด่งดังในช่วงปี 2550 นะครับรุ่นนี้นะครับเป็น รุ่นที่ มีการสร้างจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ จำไม่ได้นะครับตั้งแต่ปี 2550 นะครับ 2550 ผม เช่าหลังจากนั้นนะครับตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้สนใจในพระพิฆเนศรุ่นนี้นะครับพระพิฆเนศรุ่นขอได้ดังหวังนะครับปี 2550 นะครับ มีการสร้างหลาย หลายพิมพ์นะครับทั้งเนื้อผงทั้งเนื้อโลหะนะครับทั้งเป็นรอยองค์นะครับแต่เท่าที่ผมเช่าเก็บไว้นะครับมีอยู่ 4 องค์นะครับที่มาที่ไปของการเช่าของผมนะครับ เพื่อนผมเนี่ยเช่ามาจาก เช่าพระรุ่นนี้นะครับในเซเว่นเขามีสั่งจองในเซเว่นนะครับแล้วก็เขาไม่ใช่เซียนพระเลย เขา ไม่ได้ศึกษาเรื่องพระเครื่องด้วยซ้ำนะครับแต่เขามีความเชื่อในพระพิฆเนศนะครับเขาก็เลย เช่า พระรุ่นนี้นะครับเพื่อบูชาอาราธนาติดตัวนะครับเขาไปเลี่ยมพลาสติกใส่ติดตัวไว้ตลอดนะครับตอนนั้นเนี่ย10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมทำงานอยู่ในโรงงานนะครับแล้วก็เพื่อนผมคนนี้ก็อยู่โรงงานเดียวกับผมแต่ว่าอยู่ในส่วนของฝ่ายขายนะครับฝ่ายขายฝ่ายการตลาดนะครับก็จะต้องไปพบปะผู้คนมากมาย แต่ในส่วนของ การที่เขา นับถือพระพิฆเนศรุ่นนี้นะครับนับถือมากๆเลยคือเขาขอพรนะครับอันนี้เนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วกันนะครับแต่ว่า ของผมนี่เจอกับตัวเนื่องจากเพื่อนผมคนนี้เนี่ยเขา ขอว่าถ้าเขาถูกรางวัลที่1เนี่ย เขาก็จะ ยังไงอะครับคือไม่ได้บนไม่ได้อะไรนะครับคือ ขอเฉยๆขอเฉยๆเลยว่าลูกช้างเนี่ยบูชาแล้วก็มาอาราธนาติดตัวไว้เนี่ยก็อยากจะได้โชคได้ลาภอยากจะถูกรางวัลที่1นะครับแล้ว อีกเดือนหนึ่งเพื่อนผมก็ลาออกไปนะครับหายไปเฉยๆนะครับไปเจออีกทีหนึ่งเนี่ยไปเปิด ธุรกิจทำน้ำดื่มเปิดร้านเกมนะครับ แว่วๆว่า เขาถูกรางวัลที่1จริงๆนะครับแต่เขาไม่ได้เล่าให้ใครฟังเขาไม่ได้บอกใครนะครับแต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วคนเรานะครับก็ ปากกัดตีนถีบกันอยู่เนี่ยอยู่ๆก็มามีเงินมากมายไปลงทุนธุรกิจเพียบเลยนะครับก็เป็น พระรุ่นหนึ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ย มหัศจรรย์จริงๆคนที่บูชาเนี่ย ถึงขนาดถูกรางวัลที่1นะครับผมก็เลย เอามานำเสนอเพื่อนๆแล้วกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ ที่เอามานำเสนอเนี่ยเป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ ก็เขามีสร้างหลายเนื้อเลยนะครับทั้งว่านดำว่านแดงแล้วก็ว่านขาวนะครับว่านดำว่านแดงวันนี้ผมมีว่านดำว่านแดงเนาะแล้วก็มี ที่มีทาทองสมัยก่อนเนี่ยเขาดังพร้อมๆจตุคามเขาก็จะมีการทาทองแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนองค์พระเนี่ยก็จะต้องมีโค้ดนะครับให้เพื่อนดูนิดนึงนะครับมีโค้ดด้านหลังนะครับผม นะฮะเนี่ยมีตัวเลขอย่างเงี้ยนะครับ บางคนที่ชอบเรื่องโชคเรื่องลางก็อาจจะเอาไปซื้อหวยนะครับ มีการทำพิธีปลุกเสกค่อนข้างชัดเจนนะครับรุ่นนี้ นะครับอันนี้เป็นเนื้อ ว่านแดงแล้วก็อันนี้เป็น เพ้นสีสามกษัตริย์นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ เป็นรุ่นแรกๆที่เริ่มทำเนื้อผงในช่วงปี50นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้นะฮะ มีโค้ดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวส่องโค้ดให้ดูนิดนึงแล้วกัน นะครับเนี่ยเห็นไหมครับโอเคนะครับอันนี้เป็นโค้ด ก็จะทำ ลักษณะเดียวกันทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับขนาดก็ประมาณสัก3เซนนะครับ เขามีพุทธาภิเษกนะครับในปี ครั้งที่1เนี่ยปี2549นะครับแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยช่วงเดือนมกราวันที่28มกราคม2550นะครับแล้วก็มี พุทธาภิเษกครั้งสุดท้ายนะครับในครั้งที่3เนี่ยก็ช่วงเดือนมีนาก่อนที่จะมีการเปิดให้เช่าบูชานะครับอันนี้เป็นเนื้อว่านแดงนะครับ ไม่ได้เปิดดูแกะลำบากไม่ถนัดมือนะครับ พระอาจารย์ต่างๆเกจิอาจารย์ต่างๆรุ่นนั้นก็ค่อนข้างเยอะนะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวพระดังๆทั้งนั้นในช่วงนั้นนะครับส่วนหนึ่งในการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับก็เพื่อเอาไปสมทบทุนสร้าง เจดีย์จุฬามณีนะครับที่วัด พระบาทปางแฟนนะครับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับ เพื่อนๆท่านใดเนี่ยถ้าเผื่อมีความศรัทธานะครับก็ลองเอามาอาราธนาติดตัวดูนะครับเผื่อจะมีโชคเหมือนเพื่อนผมก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมเก็บไว้ในตู้นะครับแต่ว่าเป็นความเชื่อและความชอบที่แบบไปเจอมาไปเจอกับประสบการณ์ของเพื่อนมาก็เลย ได้เก็บไว้นะครับแต่ถ้าเจออีกตาม สนามพระตามตู้พระหรือตามเว็บไซต์ผมก็ ถ้าราคาไม่สูงนักก็จะเช่าเก็บไว้นะครับตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าองค์เล็กๆอย่างเงี้ยเช่าองค์ละ100เองมั้งครับจำไม่ได้องค์ละ100หรือ200นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ถามว่าราคาขึ้นไหมก็ไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายนะครับ2 3 4 500ก็คงจะซื้อได้นะครับ คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวหาพระเครื่อง รุ่นเก่าๆแล้วก็ รุ่นใหม่นะครับที่มีเก็บไว้เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับขอบคุณมากครับ